กาโตะน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว
ช่วง รักจริงเหรอ
Hi พี่จูน
Hi ตาลตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สยามสแควร์วันค่ะ
สถานที่สุดชิคที่เราจะมาถามเพื่อนๆว่าถ้าให้ทำของแทนใจหนึ่งอย่างให้กับคนพิเศษคุณจะทำอะไร
และเราไม่ได้ถามอย่างเดียวนะคะเพราะว่าเราจะท้าด้วยค่ะว่ากล้าทำไหม
ถ้ากล้านะคะเราจะให้ทำกันตรงนี้เลย
งั้นเราจะมัวช้าอยู่ใยเรา
ไปกันเลย ช้าก่อนท่าน ข้ามีน้องใหม่มาให้ลอง
สดชื่นน่ะ
ถ้าท่านชอบนะข้าจะซื้อท่านกินทุกวันเลยแต่มีข้อแม้ท่านต้องจ่ายตังค์เอง
อยากจะถามทั้งสองคนว่าถ้ามีของแทนใจหนึ่งอย่างนะคะที่เรา DIY ประดิษฐ์ขึ้นมาให้กับคนพิเศษเนี่ยคุณจะทำอะไร
ก็คงเป็นขนมอะไรอย่างเงี้ย
ขนมอะไรคะ
คุกกี้ละกัน
คุกกี้โอเคค่ะ
ถ้าขอท้าให้ทำตอนนี้เวลานี้เดี๋ยวนี้กล้าทำไหมคะ
โอเคไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะค่ะ
เค้กช็อกโกแลตค่ะโอเค อะไรดีคะ
ที่คั่นหนังสือค่ะ
หนังสือเป็นแสดงว่าเป็นคนชอบอ่านหนังสือใช่ไหม โอเค
ของกินค่ะ
อะไรดีคะ
ไข่เจียวค่ะ
เดี๋ยวทำไมต้องทำไข่เจียวด้วย
ทำไข่เจียวเป็นอย่างเดียวค่ะ
โอ้โห
งั้นถ้าท้าให้ทำที่คั่นหนังสือเวลานี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้กล้าทำไหมคะ ไม่กล้าค่ะโอเคไม่เป็นไรค่ะ
โอเค ให้ขอบคุณค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ใกล้ถึงวันแม่แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็อยากทำเป็นดอกมะลิน่ารักน่ารักให้คุณแม่ค่ะ
ไอยาโอเค
ถ้าพี่สองคนขอท้าให้น้องเบนซ์ทำตอนนี้เนี่ยกล้าทำไหมคะ
ได้ค่ะ
โอ
โอ้เคงั้นไปเลยกันเลยค่ะ
ยน่ารักมาก
บอกเลยค่ะว่าตอนนี้อุปกรณ์ครบเวอร์พร้อมมากน้องเบนซ์พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเคถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวเราจะนำขวดน้ำผลไม้ที่ไม่ใช้แล้วนะคะล้างให้สะอาดแล้วก็นำมาตัดตรงกลางนะคะเพื่อตัดให้เป็นแจกันเริ่มเลยค่ะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะนำกาวนะคะมาทาค่ะ แล้วก็แปะด้วยเชือกค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ โอ้โห น่ารักใช่ไหมล่ะ แต่ว่าอันนี้ยังน้อยไป เราจะมาเขียนข้อความถึงคุณแม่ดีกว่า ทำการ์ดนะคะ เจาะรูค่ะ แล้วเราก็จะเอานำการ์ดนะคะมาติดที่กระถางค่ะ โอเค เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำดอกมะลินะคะ ใส่ในกระถางค่ะ แบบนี้ได้อยู่ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เย้ เสร็จแล้วของขวัญให้คุณแม่
น้องเบนเป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกยังไงบ้างคะที่ทำ DIY กับพวกเรา
ก็สนุกแล้วก็ดีใจมากค่ะ มีของขวัญไปให้คุณแม่ในวันแม่ด้วยค่ะ
วันนี้เราสองคนก็ต้องขอขอบคุณน้องเบนซ์มาก ๆ เลยนะคะ ที่มาร่วมทำ
ค่ะ
DIY ของรักแทนใจกับพวกเราค่ะ
เราก็มีนี่มอบให้เลยค่ะ gift set น้ำผลไม้กาโตะคูคูน้องใหม่จากกาโตะมอบให้น้องเบนไปดื่มสดชื่นกันเลยค่ะ
และก็มีเสื้อสวย ๆ แบบนี้มอบให้ไปเลยค่ะ และถ้าเพื่อนๆ คนไหนยังไม่มีของรักแทนใจให้คุณแม่เนี่ย ลองทำ DIY น่ารักน่ารักแบบพวกเราได้นะคะ
ใช่ค่ะ รับรองค่ะ คุณแม่ชอบ น้องจูน confirm
ค่ะ